ทุกคนวันนี้นะครับ ผมภาวะจากช่อง RI9 นะครับ RI9 ก็ได้อะชื่อช่องอ่านยากมาก วันนี้ก็จะมาทำการ รีแอคชั่น หนัง Marvel ตัวอย่างหนัง Marvel ที่มีชื่อว่า Shang-Chi ก็คือปล่อยตัวอย่างมาหลายวันแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมา รีแอคชั่น ให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับ โอเค ดูพร้อมกันเลย
I gave you 10 years to live your life. And where did that get you? You walked in my shadow. I trained you so the most dangerous people in the world couldn't kill you. Son, it's time for you to take your place by my side. That's not going to happen.
ว้าว สุดยอด อุ๊ยขนลุก ชื่อมันมาโอ้โห ชอบ
You can't outrun
มีความแบบ
who you really are.
พีเรียด มีการเอาวัฒนธรรมมาผสมอุ้ยมีความมู่หลานมาก รถไฟอีกแล้ว รถไฟอีกแล้ว
Who are you?
ชอบคนนี้ชอบนักแสดงคนนี้มาก อังกฤษ สุดยอด
Hold on, everybody!
โอ้ยสุดยอดเจ๋งตายห่า
We make a good team!
น่าดูนะว่าบาป ใกล้ฉายแล้วด้วย สุดยอด ชอบ ตัวอย่างนี้ชอบ แต่ว่ายังรู้สึกแบบ มันน่าจะทำให้แบบรู้สึกน่าดูได้กว่านี้แบบ เรื่องสตอรี่ เรื่องแหวนปะ อะไรประมาณนั้นนะ มันน่าจะแบบว่ามีจุดที่แบบ ไขปริศนาอะไรที่แบบให้น่าดูมากกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก็น่าดูมากแล้ว คือมีแอคชั่น อลังการแบบ อุ้ยชอบฉากที่แบบ มีความย้อนยุค มีพีแบบว่ามีสถานที่เป็นเหมือนเป็นวัดปะ แล้วก็พวก ชุดเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ย ชอบ เป็นการผสมผสานเอาหนังแบบ ชอบจบ รอดู รอดูจริงๆก็คือ Black Widow เน่า ตอนนี้ Black Widow เน่า <laughs> จะได้ดูเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ้าว เดือนกันยายน ขอโทษทีนะครับ เดือนกันยายน วันที่ 2 เดือนกันยายน ไปอ่านเดือนพฤษภาคมบ้าไปแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆ เพราะว่ามีความรู้สึกขี้เกียจมากๆ ก็ด้นสดจบ ค่อยเจอกันคลิปต่อๆไปนะ ว่าอยากให้รีแอคชั่นอะไรก็สามารถที่จะ request มาได้นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วย subscribe กดไลค์ กด dislike ก็แล้วแต่